อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับสู่กับรายการ RTOM Gamer นะครับ กับคุณ เอ็ม ซี ใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ ตอบหน่อยครับ ฮัลโหล ตอบหน่อย แล้วก็อยู่กับคุณ M
ฟอร์ดโนด้า
นะครับ แล้วก็อยู่กับคุณแจ็คนะฮะ คุณแจ็ค
โอ้
อ่าเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟของเขานะฮะ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแล้วแม่ง fail นะ
เมื่อกี้ก็ขออภัยนะ เมื่อกี้อัดไปแล้วมัน fail นะ เลยก็ลบคลิปออกนะ โอเค โอเค เล่นต่อเลยนะฮะ อ่ะ อู้หู เหมือนเขาจะเป็นคนล็อกนะ คนล็อกชอบเล่น ที เอ็น ที นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอันนี้สักครู่
ทำไรทำไรทำไร โอ้ โอ้ ทำไรเนี่ย
ไปทันแล้วครับ ว้า ว้า เดี๋ยวเบาเสียงโอเค เป็นไงครับ สุดยอด น้ำทาลักเลยนะครับ โอ้อ๋อไม่ได้ทาลักนี่หว่า
ว้าพังเลยอะ
โอเคนะ ก็มีอะไรนะฮะ เป็นไงครับ เทพประหลัดครับ ใครอยากลองเล่น ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ อันนี้เป็นเซิร์ฟ Hamachi ของเพื่อนผมนะ โอเคเพื่อนของผมคุณแจ็คนะฮะ
ใครอยากเล่นใครใครมาเกรียนใครมาเกรียนกูไปหาวิธีแบนนะฮะ
ครับผม
ใครเกรียน
ไม่ต้องหาวิธีก็ได้นะ เดี๋ยวผมแบนให้ฮะ ใครเกรียนเซิร์ฟพวกเรานะ
ใครเกรียนใครเกรียนระเบิดอะไรแบนหมดเลย
เดี๋ยวคราวหน้า อันนี้ อันนี้มันไม่มี plugin อะไรนะฮะ
เออปัก
อันนี้ผมก็อัดไม่ค่อยเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดเอิมเขาสร้างเซิร์ฟ spawn อะไรเนี่ย เขามี plugin อะไรเยอะ เดี๋ยวผมจะอัดแบบนานๆหน่อยนะฮะ
สปาวกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมจะอัดนานๆหน่อยนะฮะ แต่นี้ อันนี้ แต่นี้ เอาใครโทรมาลำคอมาอีกแล้ว โอเค นะครับ ถ้าเกิดเรามี plugin เยอะ register อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณแจ็ค
อืม
เราจะสร้าง
อืม
spawn แบบให้ดีที่สุดใช่ไหมครับ คุณแจ็ค
อืม
เรามา
เอาปักเอา plugin register มาให้เขาใช้ดิ
ครับ เราจะสร้างแบบ เรา เราสองคนนี้จะ เราจะมาสร้างกันนะครับ ใช่ไหมครับ คุณแจ็ค
ค่ะ
ทุย ไอคนนี้มันเป็นกระเทยนะ
หมวก
<laughs> นะครับ โอเคไหมครับคุณแจ็ค
แม่
โอเคไหมครับ คุณแจ็ค
อ่ะ
โอเค โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอ้ย เป็นนะครับ ผมหมั่นไส้คนนี้เหลือเกิน
แม่น้ำอะไรมาติดอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ไม่หายสักที
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่นอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยสักใจอ่ะ โอเคก่อนจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ อ่าคุณอ้าวคุณคุณแจ็คฮะอยู่ไหนฮะ คุณแจ็คครับอยู่ไหน เราก็จะทีพีไปหาเขาก่อนนะครับ คุณแจ็คฮะอย่าเพิ่งไปฮะมานี่ก่อนนะผมขอโทษนะโทษโทษโทษนี่ฮะ โอเค มายืนตรงนี้ฮะมายืนมองตรงนี้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวแบนแม่งเลย
อ่าอ่าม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 า
โอเคฮะ คุณแจ็คฮะมองไปทางนู้น
ไอ้แล้วนี่เล่นอะไรอ่ะ
คุณแจ็คคุณแจ็คฮะมา เออหันหน้าไปทางนู้นครับ มานี่หน่อยครับ
แป๊บ
อ่า หลอก
อืมอืมอืมมาแล้ว
นี่ครับหันหน้ามาทางนี้ครับ อ่าโอเคฮะหันหน้าทางนี้โอเคนะครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮะยากาโอเคครับบาย
โล ล็อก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 